สวัสดีครับวันนี้มาถึงวันที่ 29 กันแล้วนะครับเราเหลืออีกแค่วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็จะครบ 30 วันแล้วครับวันนี้เนี่ยจะเหนื่อยไม่เหมือนวันอื่นเลยครับเพราะวันนี้เราจะทำ2ท่านะครับเราจะทำท่า jumping jack นะครับหรือว่ากระโดดตบเนี่ย100 ครั้งนะครับแล้วเราก็จะทำท่า knee to elbow นะครับก็คือยืนแล้วก็เอาศอกกับเข่ามาแตะกันด้านหน้านะครับบริหารหน้าท้องเนี่ยอีก 100 ครั้งเราจะทำสับอย่างละ 50 ครั้งไปเรื่อยๆนะครับ ทีละ 50 ครั้งครับก็คือกระโดดตบก่อน 50 ครั้งแล้วก็ knee to elbow เนี่ย50 ครั้งครับทำทั้งหมด 2 รอบนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยครับกระโดดตบกันนะครับพร้อม 3 2 1 ไปครับ10 ครับ30 ครับ40 แล้ว45 46 47 48 49 50 โอเค เหนื่อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกัน knee to elbow อีก 50 ครั้งนะครับพร้อมมือตั้งมาครับพร้อม 3 2 1 ไปครับ20 ครับ30 47 48 49โอเคครับ โอเค มาครับเหลืออีกท่าละรอบนะครับท่าละรอบ ให้พักนิดนึงนะครับเดี๋ยวต่อกันด้วยกระโดดตบ50 ครั้งนะครับ โอเคเตรียมตัวให้พร้อมครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจเข้า หายใจออกโอเค เราจะหายเหนื่อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากระโดดตบอีก50 ครั้งครับพร้อม 3 2 1 ไปครับ 20ครับ30แล้ว40 45 46 7 48 49โอเค มาครับ knee to elbow นะครับอีก50ครั้งพร้อม3 2 1 ไป้าย20ครับ30 40 47 48 49โอเค เรียบร้อยครับ โอ้เหนื่อยเหมือนกันครับจบไปแล้ววันที่29นะครับเดี๋ยวเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเดี๋ยวเรามาทำวันที่30ไปด้วยกันแต่ว่ารับประกันเลย30เนี่ยเหนื่อยแน่นอนครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้พร้อมฟิตร่างกายพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันวันที่30ครับ